เจริญพรวันนี้นำข้อคิดมาฝาก เราไม่ได้แพ้ เราแค่กำลังเติบโต อย่ายอมให้ใครมาบอกว่าเราห่วยเพราะเราเพิ่งเริ่ม อย่ายอมให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้เราต้องล้มและร้องไห้ มันไม่มีค่าพอให้เราต้องเสียน้ำตา การเติบโตมันย่อมมีอุปสรรคเสมอแหละ เข้มแข็งเอาไว้ วันไหนมันแย่ก็อดทนไว้นะ ร้องไห้บ้างบางวัน แต่อย่าถอยเพราะมันเหนื่อยเลย ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ถึงเราจะไม่ชอบมันก็ต้องเจอ แต่พอเราผ่านไปได้เราจะยิ้มได้ และภูมิใจกับตัวเองมากๆ ก็แค่วันหนึ่งที่เราเติบโตขึ้น ไม่ใช่วันที่โชคร้าย ไม่ใช่วันที่ห่วย แต่มันคือวันที่มีความหมายกับชีวิต เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนั้นให้มีความสุข ก็ต้องเรียนรู้และยอมรับมันให้ได้ ขอฝากธรรมะไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร